ล่าสุดในรายการโหนกระแสกันจอมพลังพาครอบครัวสาว 17 คู่กรณีนักมวยร่วมออกรายการ และได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายกันนรัตน์กล่าวว่าแม่ของเด็กอายุ 17 ปีติดต่อตนมาเพื่อขอความช่วยเหลือ จึงเตรียมเอกสารหลักฐานมาพร้อมพาคุณตาของน้องมาให้ข้อมูลด้วย เนื่องจากครอบครัวเป็นกังวลเพราะอีกฝ่ายเป็นคนมีชื่อเสียง และรู้จักคนในจังหวัดขอนแก่นเยอะ และน้องอายุ 17 ปี อ้างว่ามีตำรวจในพื้นที่ไปหาที่บ้านและบอกว่าขึ้นรถหน่อยเดี๋ยวจะไปเคลียร์ น้องก็ตกใจว่าจะไปไหน คุณยายของน้องก็ปฏิเสธไป พร้อมกับอ้างว่าไม่มีเงินจะเดินทางไป แต่คนที่อ้างว่าเป็นตำรวจก็ยืนยันว่าไปเถอะ ได้เงินเยอะแน่นอน นายกันนารัตน์กล่าวอีกว่าสถานที่บันเทิงอ้างว่าน้องอายุ 17 ปีปลอมบัตรประชาชน เพื่อให้สามารถเข้าไปในร้านได้ ซึ่งก็อยากให้ตรวจสอบว่ามีการปลอมบัตรจริงหรือไม่ ซึ่งตนได้สอบถามความจริงกับน้องอายุ 17 ปี ยืนยันว่าไม่ได้ปลอมบัตรแน่นอน